สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก Ubon Computer นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับ BROTHER นะครับเป็น T530DW นะครับ BROTHER T530DW นะครับก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของปี 2025 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพร้อมกันว่า unbox ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครซื้อเครื่องใหม่ไปแล้ว ไม่อยากปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อเครื่องกับเราไปนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือชุดคู่มือนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวสาย USB นะครับที่เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์ computer ของท่านนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวสายไฟ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องปริ้นเอง แล้วก็หมึกจำนวน4สีนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับไปในกล่องนะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูการเติมหมึกนะครับ แล้วก็ทำยังไงถึงจะไม่ปริ้นเป็นกระดาษสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกครับเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเริ่มจากอะไรครับก็อันดับแรกครับเสียบสายไฟก่อนนะครับ เข้าที่ตัวเครื่องปริ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเสียบสายไฟให้เรียบร้อย หลังจากนั้นมานะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องครับจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อเสียบสายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าขั้นตอนการเติมหมึกนะครับ เราทำยังไงบ้างนะฮะ ขั้นตอนการเติมหมึกนะครับ เราก็เปิดฝาหน้าออกมานะ นำสีที่เราต้องการเติม มาเสียบลงไปในช่องของแต่ละสีนะครับ ฝานี้เราดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเก็บไว้ข้างๆ หรือข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวหมึกครับปักลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเวลาหมึกเต็มนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวหมึกล้นออกมานะครับ ตัวนี้เขามีตัวซีลอยู่ก็คือตัวหมึกเต็ม ขวดจะหยุดไหลอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่ก็คือเต็ม1แท่งแล้วพอดีนะครับ เติมทีละสีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติมแบบนี้ให้ครบทุกสีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเราต้องกดอะไรบ้างนะครับ ที่จะไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นกระดาษสีขาวนะครับ เมื่อเติมหมึกเสร็จทั้ง4สีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝาด้านหน้าเข้าไปได้เลยนะครับ ปิดฝาด้านหน้าเสร็จครับ เรามาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับก็จะขึ้นคำว่า Set up นะครับ เราก็กดโอเคได้เลยครับ กดโอเคที่นึงนะครับ เราก็เลื่อนลูกศรลง นะครับ ให้มาเจอผ่านคำว่า Set up นะครับ แล้วก็มี LED นั่นเองนะครับ ก็คือตัว Set up ผ่านหน้าเครื่อง นะ ก็เจอหน้านี้แล้วกดโอเคได้เลยครับ พอกดโอเคครับ เครื่องถามว่าเราต้องการ set up ตัวเครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ให้กดขึ้นนะครับ ก็คือ ใช่นะครับ เขาก็จะถามอีกว่า ให้เปิดฝาหน้าแท้งออกนะครับ ก็เปิดออก นะครับ เปิดออกเพื่อป้องกันการไม่ได้เติมหมึกครั้งแรกนะครับ ก็หลังจากเปิดครับ ก็ปิดฝาเข้าไปหนึ่งทีครับ ปิดฝาเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เครื่องจะถามว่าเติมหมึกสีชมพูแล้วหรือยังนะครับ ก็คือตัว M นั่นเองนะครับ ก็กดขึ้น ก็จะมาเจอตัวสีฟ้านะครับ หรือตัว C นั่นเองนะก็กดขึ้นเช่นเดียวกันครับ เรากดขึ้นทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายนะครับ ก็คือสีดำเติมแล้วหรือยังก็กดขึ้นอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เครื่องจะเติมหมึกหรือว่าโหลดหมึกเข้าหัวพิมพ์โดยอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะใช้เวลาเฉลี่ยโดยประมาณ 4-5 นาทีนั่นเองครับ หลังจาก 4-5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการทดสอบหัวพิมพ์ เราควรทดสอบแบบไหนนะครับ รู้ได้ยังไงว่าเครื่องเราจะปริ้นเป็นกระดาษเปล่าหรือเปล่านะครับ หรือปริ้นออกไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ test หัวพิมพ์ หลังจากเครื่องเติมหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกทีนะครับ หลังจากเติมหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอนะครับก็จะขึ้นมาให้ตัวเซตวันกับเวลานั่นเองนะครับ ก็โดยทำการเซตโดยกดปุ่มโอเคครับ เลือกปีนะครับ เลือกเดือนนะครับ แล้วก็เลือกวันนะครับ แล้วก็เลือกเวลาในรูปแบบ 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงนะครับ ตั้งเวลานะครับ ต่อมานะครับ ตัวเครื่องครับ ถามว่าตัวใส่กระดาษหรือยังนะครับ ก็คือ set paper นะ เดี๋ยวผมขอใส่กระดาษสักครู่หนึ่งนะครับ ครับขั้นตอนใส่กระดาษนะครับ ก็คือดึงถาดกระดาษข้างล่างออกมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้สามารถดึงออกมาได้จนสุดเลยนะครับ แล้วก็ปรับระยะกระดาษนะครับ โดยการบีบสีเขียวด้านบนนะครับ บีบออกนะวางกระดาษลงให้พอดีนะฮะ แล้วก็บีบตัว ปรับหรือตัวล็อกกระดาษให้พอดีกับกระดาษนะครับไม่ตึงจนเกินไปหรือหลวมจนเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปข้างล่างได้เลยนะฮะ พอใส่กระดาษเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่ม Start นะครับ โดยกดที่เมนูหรือ Color ก็ได้นั่นเองนะกด พอกดเสร็จนะครับ ตัวเครื่องครับก็จะปริ้นแผ่นสถานะหัวพิมพ์ออกมาให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตามขั้นตอนการเติมหมึกนะครับ หัวพิมพ์ก็จะไม่ออกนั่นเองนะครับ ก็คือการปริ้นกระดาษเปล่านั่นเองนะครับ ก็ set up ขั้นตอน การเติมหมึกตามที่เราแนะนำไปได้เลยตามขั้นตอนแรกนะครับ ทีนี้นะเมื่อพอปริ้นแผ่นสถานะออกมานะครับ อันนี้คือใบสถานะหัวพิมพ์นะครับ ใบสถานะหัวพิมพ์ดูอะไรมั่งนะสิ่งแรก ๆ ที่เราจะดูเลยนะครับ ก็คือตัวหัวพิมพ์นั่นเองว่าหัวพิมพ์เราปกติหรือชำรุดหรือเปล่า โดยวิธีการดูนะครับ ให้เราดูที่แถบสีต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวสีชมพูก็คือหัวพิมพ์ปกตินะครับ ก็จะเต็มแบบนี้ไม่มีช่องไหนขาดหายไปนั่นเองครับ ทุกสีนะครับก็จะต้องเต็มปกติเหมือนกันหมด อันนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องปริ้นของลูกค้านะครับ สามารถปริ้นงานพิมพ์ได้ปกติ 100%แน่นอน ไม่เป็นกระดาษขาวแล้วก็ไม่เป็นเส้นอย่าง 100%ครับหลังจากเซตหัวพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเราถามว่าต้องการ adjustment หรือเปล่า เราตอบ no ไปได้เลยนะครับ ถ้าหัวพิมพ์เราปกติแล้ว หลังจากนั้นครับก็คือ Set up complete ก็คือกดโอเคได้เลย เมื่อเครื่อง Set up สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอของลูกค้านะครับก็จะขึ้นตัว 100% normal 01 พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ review เครื่อง Printer นะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมหมึกนะครับการ test หัวพิมพ์สำหรับ EP ต่อไปนะครับก็จะมีการ Set up Wi-Fi นะครับว่าตัวรุ่นนี้ Set up Wi-Fi ได้แบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ Wi-Fi รองรับอะไรบ้างนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะครับรองรับ AirPrint นะครับหรือว่าเป็นสำหรับ Apple นั่นเองนะครับที่รุ่นเก่านะครับยังไม่มี นะเดี๋ยวรุ่นนี้ set up ยังไงเดี๋ยวตามชมใน EP ถัดไปครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัวหมึกที่ปริ้นปริมาณสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับรองรับการพิมพ์สูงสุดถึง 7,500 แผ่นนะครับแล้วก็เป็นสีเองนะครับ3สีรวมกันเนี่ยจะปริ้นรวมกันได้ 5,000 แผ่นเลยทีเดียว แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่สำคัญมากๆนะครับที่ user ตามหากันก็คือการปริ้นหน้าหลังอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้มีมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคารุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับแต่ถ้าสำหรับร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับสามารถดูที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับวันนี้ผมโอ๊ตจาก Ubon Computer ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ